นี่มันจะเต็มถ้วยแทบจะทั้งหมดเลยนะ
เหรอโอเคครับ วันนี้ มาดูให้น้ำกรด เอ๊ะวันนี้ที่เท่าไหร่วะ วันที่เท่าไหร่ไผ่
วันนี้อ่ะ
เออ ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าใช่ไหมยี่สิบห้าพฤศจิกาอ่ะวันนี้เรามาดูสิครับให้น้ำกรดกันนี่ อันนี้เข็มที่สอง ครับเต็ม อ่า ยี่สิบสองพฤศจิกา เนี่ย นี่ตรงเปลี่ยนถ้วยแล้ว เข็มที่สองครับ เต็มถ้วยลิตรครึ่ง อืม อีก นี่ครับ นี่ อันนี้ เข็มที่สอง อ่า ลิตรครึ่งเต็มละ เขาบอกต้นแตกต้นแตกไม่มีครับของผมไม่มีต้นแตก เจาะมาห้าปีแล้ว ที่สวนสทณัฐอำเภอวังทองพิษณุโลกครับ อันนี้ตามตามดูเลยครับนี่ อันนี้เต็มแล้วเนี่ย ลิตรครึ่งยังหยดอยู่เลยครับ อันนี้เครื่องไม่ยอมตัด ใช้มา สี่ปีปั๊มตัวนี้ คุ้มครับถังตัวนี้ก็ มอเตอร์ มอเตอร์คุ้มฮะ โทรมาสอบถามได้ ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด ห้า หก ครับนี่ก็คนคนคนก็ใช้ไปตัวนี้คนนะครับ นี่เราจะมีถ้วยสำรองอยู่ข้างล่าง นี่ นี่ใกล้เต็มลิตรครึ่ง ครับเราไม่ต้องไปทำงานกลางคืนแล้วล่ะ ธนาคารเราจะอยู่กับเราตลอดไปเพราะเราไม่ต้องโค่น แป๊บเดียวเสร็จละ อันนี้สองถ้วย อันนี้น้ำยางล้วนๆนี่ครับ ก็ถ้ามีมากก็คนให้หน่อย เนี่ยถ้วยลิตรครึ่งครับนี่ก็สองเข็ม อีก อีกสัก สองเข็มเราก็จะขายละเพราะเรามีถ้วยสำรองไว้เยอะครับ ทุกต้นเลยเกือบทุกต้นที่ต้นไหนออกดีๆนะเราก็จะมี เราก็จะมี นี่ครับ นี่ครับ นี่รอยกรีดเก่ากรีดไม่ออก เมื่อห้าปีที่แล้ว ตอนนี้ออกแล้ว อันนี้เฮงเจียเล่นสองถ้วยแล้วครับ สองถ้วยไปแล้ว อ่า อันนี้สองถ้วยไปแล้ว นี่ครับสุดหล่อ ของน้องแนนเขา ห้ามแย่ง ครับ อ่า อันนี้ล้น นี่สองถ้วย สองเข็มสองถ้วยเต็ม แล้วมาดูต้น อ่า นี่ นี่ครับ แผลเก่า แผลเก่าแกะออกมาปึ๊ดหลุดแหละ ใช้ได้ เดี๋ยวกลับมาเจาะใหม่อีก นี่แผล แผลเก่าเหมือนกันเนี่ย นี่ครับ ไม่เสียครับเนี่ย รอยตอก อ่ะ เนี่ยมาสังเกตปีนี้ นี่ก็แผลเมื่อห้าปีที่แล้ว นี่ครับ ครับ เนี่ย แผลปีนี้ แผลปีนี้ก็คือ นี่ครับ มันจะแตกนะ แต่ก็แตกก็มีที่ออกให้ครับ โอเค ยังไงก็โทรมาสอบถามได้ครับ อุปกรณ์การ์ดใช้ของฝรั่งเศส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถุง ทนครับ ฝานี่ใช้ได้เป็นสิบปี นี่ครับ ออกมาละ โอเค งั้นแค่นี้เนาะ เดี๋ยวผมจะโหลดไปให้กับลูกค้าครับ ศูนย์หกห้า สามเก้าห้า เก้าแปดห้าหก สทณัฐ อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ครับ สวัสดีครับ